มาดูเรื่องของการพัฒนาสถาปัตยกรรมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับได้ตรวจเยี่ยมความคืบหน้าโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดภูเขาทองซึ่งเป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสานครับ นายพานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยนายกเหล่ากาชาดจังหวัดและส่วนราชการที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่บริเวณด้านหลังพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทุ่งภูเขาทองอำเภอพระนครศรีอยุธยาเพื่อตรวจเยี่ยมความคืบหน้าโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดภูเขาทองซึ่งสำนักศิลปากรที่สามพระนครศรีอยุธยากรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมอยู่ระหว่างดำเนินการตามสัญญาจ้างซึ่งจะแล้วเสร็จภายในวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับวัดภูเขาทองแห่งนี้นะครับหนังสือคำให้การของชาวกรุงเก่ากล่าวว่าได้สร้างขึ้นในรัชสมัยสมเด็จพระราเมศวรเมื่อปีพุทธศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ ครั้งสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงกอบกู้เอกราชกลับคืนมาเมื่อพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด จึงโปรดเกล้าให้สร้างเจดีย์แบบไทยไว้เหนือฐานแบบมอญและพม่าที่สร้างเพียงรากฐานไว้ ฝีมือช่างมอญเดิมจึงปรากฏเหลือเพียงฐานทักษิณส่วนล่างเท่านั้นเจดีย์ภูเขาทองจึงมีลักษณะสถาปัตยกรรมสองแบบผสมผสานกัน โดยกรมโยธาธิการและผังเมืองได้ร่วมกับกรมศิลปากรจัดสร้างพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงม้าไว้บริเวณด้านหน้าวัดภูเขาทองใกล้เคียงกับพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยที่กรมโยธาธิการสร้างไว้ก่อนหน้าเชื่อกันว่าบริเวณนี้เดิมเป็นทุ่งโล่งที่มีการตั้งทัพข้าศึกและเกิดการทำการยุทธหัตถีในหลายครั้งครับ